สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมิตซูสายลุยนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาพบกับตอนเดียวช่วงสั้นเครื่อง 2,481 แรงม้าของมิตซูนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ความต่างที่รุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นช่วงยาวนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า ตรงช่วงตัว C ด้านหน้าจะเป็นสีขาวนะคะ พร้อมทั้งชุดกระจังหน้าทั้งหมดชุดกันชนหน้าตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วด้านข้างนะคะ ล้อจะเป็นล้อตัวเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นยางบริดจสโตนจากโรงงานค่ะนะคะ แล้วเรามาดูด้านข้างกัน ด้านข้างสังเกตไหมคะว่ามีอะไรแตกต่างจากตัวช่วงยาว ตัวนี้จะไม่มีคำว่า 4x4 นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2,481 แรงม้านะคะ ตัวนี้จะไม่มีตะขอเกี่ยวด้านข้างนะคะ จะแตกต่างจากช่วงยาวตรงนี้เลยค่ะ แล้วดูด้านหลังนะคะ ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแล้วก็ฝาท้ายแบบเดิมในตัว 2018 ค่ะ ก็จะมีความแตกต่างนะคะ แล้วตัวนี้จะไม่มีกันชนท้ายมานะคะ อันนี้คือรถจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูข้างในรถกันค่ะ ด้านในนะคะ คงเอกลักษณ์ของรถใช้งานนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่น CD MP3 แอร์ก็จะยังเป็นแบบหมุนนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ แล้วที่สังเกตง่ายๆนะคะ สังเกตดีๆเลย เบาะผู้โดยสารด้านข้างของเราจะกว้างมากนะคะ ถ้าจำเป็นจริงๆ เรานั่ง2คนทางฝั่งนี้ได้ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถทักหาน้องได้เลยนะคะ หรือโทรที่ 099-4615466 รถเรามีส่งมอบนะคะ ที่ไหนไม่มีที่นี่มีค่ะ น้องมิตซูสายลุยจัดให้สวยๆค่ะ หน้าขาวๆแบบนี้ มีที่นี่ค่ะ ที่เรามิตซูเซควายาค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ